ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Marlin-JET นะครับ ประกอบแล้วก็จะมีรูปทรงแบบนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ receiver ตามที่เจ้าของลำสั่งแล้วนะครับ แล้วก็เช็ค center ของ arm ทุกจุดแล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวไปคือจับคู่กับรีโมทแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ที่เหลือก็คือ trim หรือตั้งค่า endpoint ตั้งค่า DR ต่างๆในรีโมทเอานะครับลำนี้เป็นงานของพี่วัดนะครับผม Marlin-JET นะครับผมแล้วก็มีพี่น้องหลายท่านในกลุ่มนะครับ ที่เอาตัวนี้ไปบินแล้วนะครับ ชอบนะครับก็ตามๆกันมาครับผมเป็นสมาชิกในแก๊งนะครับ นี่นะครับ แก๊งมารีนบินดีนะครับลำนี้ปีกยาวถึง 90 เซนนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องอัตราร่อนเรื่องการบินก็จะไม่ได้ยากเหมือนกับพวกตระกูล fighter อื่นๆอย่างเช่น F16 เนี่ย F16 บินยากกว่านะครับ ตัวนี้จะบินง่ายๆนะครับผม แล้วก็รูปทรงสวยงามนะครับ ก็แนว sport jet นะครับ โอเค duct fan ก็จำนวน blade เยอะนะครับผมทำให้เสียงใช้ได้เลยครับผม นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวส่งมอบให้กับพี่วัดในวันอาทิตย์ ขอบคุณมากครับผมที่อุดหนุนและก็ติดตามกันเรื่อยมานะครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับทำการ blind test อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม up down ตัวนี้เป็นดึงหางคู่นะครับผม ใช้ servo 2ตัวดึงซ้ายดึงขวานะครับ rudder นี่ aileron นี่ flap เดี๋ยวผมมือไม่ถึง นี่นะครับ โอเค aileron คันเร่ง โอเคครับผมเรียบร้อยครับ รอส่งขึ้นฟ้านะครับ มาเล่น RC ที่เรารักกันครับผม สวัสดีครับ